วันนี้ขอแชร์เรื่องจากที่เราไปผ่านิ่วในถุงน้ำดีเนาะเราไม่ใช่เราผมผมไปผ่านิ่วในถุงน้ำดีตอนนี้ถามว่าดีขึ้นไหมคือดีขึ้นแล้วนะครับปวดอยู่ตรงกลางแค่นี้มันไม่ได้ออกมาทางไส้ติ่งหรือมันจะไม่ได้ออกมาทางตับมันออกอยู่ตรงกลางอยู่ตรงลิ้นปี่เลยอยู่แถวลิ้นปี่อย่างเดียวอัลตราซาวด์ให้ปรากฏว่าเจอว่าเป็นนิ่วอืม
ก็อีกส่วนหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดได้เจอบ่อยๆก็คือลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วลดน้ำหนักแบบที่ส่วนใหญ่เกิดกับคนที่อดอาหาร
ซึ่งจริงๆผมก็เป็นนะช่วงหนึ่งผมผมไปลดน้ำหนักหนักเลยจากใครที่มีอาการปวดท้องจุกแน่นรักษาแบบโรคกระเพาะก็ไม่หายเป็นอย่างนี้มาตลอดใครที่มีอาการแบบนี้อยู่เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างคุณอาจจะเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีเหมือนผมก็ได้นะครับก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับวันนี้ขอแชร์เรื่องจากที่เราไปผ่านิ่วในถุงน้ำดีเนาะเราไม่ใช่เราผมผมไปผ่านิ่วในถุงน้ำดีตอนนี้ถามว่าดีขึ้นไหมคือดีขึ้นแล้วนะครับแผลก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาแชร์ว่าอาการที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีมันเป็นยังไงทำไมได้ไปผ่าเนาะแล้วผ่ามันพักพักฟื้นนานแค่ไหนแล้วก็รักษากันแบบไหนนะครับผมเล่าให้ฟังเนาะจริงๆอาการเนี่ยมันเป็นมาได้ประมาณสักสามปีที่แล้วผมจะมีอาการปวดท้องหลังจากไปกินชาบู
อ่า จาก
<laughs> แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบกินดึกกินดึกนะกินชาบูประจำตอนสมัยเรียนโทเนี่ยก็กินกินชาบูเป็นประจำเลยอะนะ
อืม อืมชาบูบุฟเฟ่อะไรเงี้ยเนาะ
บุฟเฟ่ชาบูนะฮะกินกินเสร็จปุ๊บตกกลางคืนจะปวดแน่นหน้าอกเราเข้าใจว่าเป็น
อืม
เกิร์ด หรือเปล่าหรือปวดเป็นกระเพาะหรือเปล่าเพราะว่ากินเยอะเกินไปนะแล้วหลังๆมาก็เริ่มแบบแน่นแน่นมากแล้วเราก็รักษาโดยการแบบกินยาเรารู้ว่ามันน่าจะเป็นอาการเกี่ยวกับกระเพาะแล้วก็กินยาลดลดกรดยาลดกรดยาขับลมยาขยับลำไส้อ่ะกินวนๆอยู่อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ไปหาหมอด้วยหมอก็กลัวว่ามันปวดแถวนี้มันไม่ปวดตรงอื่นเลยนะมันจะปวดอยู่ตรงกลางแค่นี้มันไม่ได้ออกมาทางไส้ติ่งหรือมันจะไม่ได้ออกมาทางตับมันออกอยู่ตรงกลางอยู่ตรงลิ้นปี่เลยอยู่แถวลิ้นปี่อย่างเดียวแน่นแล้วก็รักษาโดยการกินยาไม่ดีขึ้นแรกๆมันเหมือนจะดีนะแรกๆกินแล้วรู้สึกว่าโอ้โอเคกินแล้วใช้ได้พอผ่านไปได้สักประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยมันเริ่มไม่ดีขึ้นมันเริ่มแบบปวดแน่นเวลากินเสร็จจะปวดแน่นเราจะกลัวการกินแน่นๆเยอะๆแบบนั้นละเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะเรามีปัญหาพวกนี้หรือเปล่าแล้วช่วงนั้นประกอบกับเรามีการลดน้ำหนักด้วยแล้วจะเป็นแบบวันที่อะไรนะที่เขาปล่อยให้กินเรียกว่าอะไรนะ
อืม กด อืม อืม อ่า cheat day
cheat day นะคือกินเต็มที่วันนั้นอ่ะวันนั้นจะจุกมากแล้วก็แน่นมากนะครับทีนี้ก็ไปหาหมอไป อี เค จี ติด lead ทั่วดูหัวใจก็ปกตินะครับอาจจะมีวิ่งช้าหน่อยพอดีผมเป็นนักกีฬาหัวใจผมจะเต้นช้าจะเป็น bradycardia หมายถึงว่าหัวใจเต้นช้ากว่าคนปกติคนปกติเขาจะเต้นอยู่ประมาณสักแปดสิบ เก้าสิบผมจะเต้นอยู่หกสิบเองนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสร็จก็ทีทเรื่องของกระเพาะไปนะครับปรากฏว่าทีทเรื่องของกระเพาะไปเนี่ยไม่หายสักทีก็เลยไปหาหมอสันนะฮะศัลยกรรมอาจารย์สันก็อัลตราซาวด์ให้ปรากฏว่าเจอว่าเป็นนิ่ว
อืม
เป็นนิ่วตอนนั้นนิ่วก้อนไม่ใหญ่มากครับประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน หนึ่งจุดห้า เซนเท่านี้เส้นผ่าศูนย์กลางเนาะ
อืม
หนึ่งจุดห้า เซนก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ก็ถือว่าใหญ่ระดับหนึ่งนะคือหนึ่งเซนขึ้นไปเนี่ยก็ใหญ่พิจารณาคือให้ผ่าแต่ว่าสามเซนเนี่ยควรจะต้องผ่าละแต่ว่า หนึ่งจุดห้า นี่ก็ยังพอไหวตอนนั้นอาการเราก็โอ้เราก็ตกใจว่าเป็นนิ่วละอ๋อเราจะทำยังไงดีนะครับเราก็ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดเราก็ไป ซี ที ซี ที สแกนด้วยเพราะว่ากลัวว่ามันอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้หรืออาจจะมีก้อนอะไรเพื่อจะให้เคลียร์ให้สบายใจปรากฏว่าไป ซี ที เนี่ยไม่มีอะไรแอบดมอ่าตรงท้องเราปกติไม่มีอะไรเลยก็พบว่ามีแค่ก้อนนิ่วที่มันมีแต่ ซี ที จะไม่เห็นก้อนนิ่วนะจะต้องใช้อัลตราซาวด์เท่านั้นที่ที่ตรวจเจอนะครับก็คุยกับหมอว่าคงต้องผ่าออกถ้าไม่ผ่าออกมันก็จะปวดนะครับช่วงโควิดก็เลยไม่ได้ผ่าไม่ได้อะไรก็หายไปอาการก็ไม่ปวดเลยนะหายไปเหมือนไม่มีอาการแล้วเราก็ดูแลตัวเองดีนะครับปรากฏว่าผ่านมาสามปีปีนี้แหละ <laughs> ปีนี้มันเริ่มมีอาการกลับมาประกอบกับช่วงที่มันมีอาการเป็นเป็นหายหายบ้างมีอาการเสียดบ้างเราก็รู้แล้วว่ามันน่าจะมาจากตัวของนิ่วเนาะเราก็จะเริ่มแบบว่าควบคุมการกินครับพอควบคุมการกินเสร็จปรากฏว่ามันก็ดีนะอยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วปรากฏว่ามันเริ่มมีอาการอีกอาการของผมคือจะเลอบ่อยแล้วเวลากินอาหารมันๆเนี่ยจะมีอาการเลอชัดเจนแล้วก็จะมีปวดท้องขึ้นมาค่อนข้างชัดแล้วก็จะมีอาการถ่ายถ่ายถ่ายบ่อยมากพวกนี้มันก็จะเป็นอาการโคลิกของลำไส้ที่มันเคลื่อนตัวปรากฏว่าก็ไปซาวใหม่ไปคุยใหม่ก็แบบไม่ไหวละเอาออกเลยดีกว่าก็ plan นะครับก็ได้ผ่าไปเมื่อปลายเดือนมกราเมื่อกี้ไอ้ปลายปลายเดือนมกราเมื่อกี้สองกล้องสองกล้องผ่าสองกล้องที่โรงพยาบาลเนี่ยแหละครับก็ดมยาสลบไปใช้เวลาผ่าอยู่ประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าเลยนะอาจารย์ผ่าให้แบบอย่างดีมากแล้วก็อัดแก๊สเข้าไปจะเป็นอ่าเขาจะเจาะเข้าไปเนาะเจาะจะมีตัวที่เจาะเป็นท่อใส่แก๊สเข้าไปในท้องให้ท้องมันป่องขึ้นแล้วก็เอาเครื่องมือเข้าไปเป็นเป็นมือเนาะคีมไปจับแล้วก็ตัดตัดตัดออกอีกตัวนึงก็จะเจาะใต้สะดือแล้วก็เขาเรียกว่าถุงไปรองแล้วก็ไปเก็บเอาตัวถุงน้ำดีออกมานะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสอง สองชั่วโมงได้นะน้องเมย์รออยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้เข้าไปก็ดมยาสลบไม่รู้เรื่องเลยตื่นขึ้นมาอีกทีก็เสร็จแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีอาการเจ็บแผลแล้วก็ปวดที่บริเวณหน้าท้องอยู่ช่วงแรกผ่าวันเดียววันแรกแอดมิดนอนหนึ่งคืนแล้วก็ผ่าอีกหลังผ่านอนอีกหนึ่งคืนแล้วก็กลับบ้านงงๆกลับแบบงงๆนะจริงๆสองกล้องเนี่ยการบาดเจ็บมันน้อยมากแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วจริงช่วงประมาณสักสามวันแรกผมก็ลุกลุกเดินได้ปกติแต่จะมีตึงๆแผลหน่อยแต่ถามว่าตอนที่หลังผ่าเนี่ยทันทีก็จะปวดอยู่นะก็ไม่น่ากลัวอะไรนะครับค่อนข้างดีแล้วก็กลับมาละปกติตอนนี้จริงๆอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์แรกอะตอนแรกว่าจะไลฟ์เนาะแต่ว่าพอดีวันนั้นที่ไปหาตอนแรกว่าจะไลฟ์ไปหาคุณหมอปรากฏว่าแผลมันปลีออกมาเพราะว่าเป็นเป็นวันที่ครบตัดไหมพอดีเลือดมันออกนิดนึงเราก็เลยเดี๋ยวพักไปก่อนจะได้พักให้มันเสร็จตอนนี้คือมันไม่มีแล้วนะฮะแผลอะไรก็เปิดหมดแล้วเปิดหมายที่หมายถึงว่า
ไม่ได้ปิดแผลแล้ว
เปิด ไม่ได้ปิดแผลไม่ได้ล้างแผลแล้วก็คือปกติแล้วนะดังนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงทุกคนคือปลอดภัย <laughs> แล้วก็ตอนนี้อาการเลยอาการอะไรคือดีขึ้นมากไม่มีเลยนะครับทานอะไรได้ปกตินะแต่ว่าถามว่า ตอนช่วงที่คุมน้ำหนักคุมอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเนาะอันนี้คืออาการที่เล่าให้ฟังนะว่าสาเหตุเป็นอะไรเดี๋ยวให้น้องเมย์เล่าให้ฟังว่านิ่วในถุงน้ำดีมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็รักษาอาการเป็นยังไงแล้วก็รักษาแบบไหน
เอ่อหลายๆคนก็ถามมาว่าสาเหตุของนิ่วในถุงน้ำดีคืออะไรนะคะ
อืม
ก็คือหลักๆเลยก็คือความไม่สมดุลของสารที่อยู่ในตัวน้ำดีเองนะคะ
อืม
เช่นในนั้นอาจจะมีคอเลสเตอรอลเยอะ หรือว่าอาจจะมีบิลิรูบินซึ่งเป็นส่วนประกอบหนึ่งของเม็ดเลือดแดงที่มันแตกค่ะเป็นเป็นสารตัวหนึ่ง พอมันไม่สมดุลปุ๊บมันก็ตกตะกอนอยู่ในถุงน้ำดีเรานะคะเราก็เกิดเป็นนิ่วขึ้นมานะคะ ซึ่งดังนั้นนิ่วในถุงน้ำดีก็จะมีอยู่สองประเภทเนาะก็คือมาจากเม็ดเลือดแดงที่แตกกับมาจากคอเลสเตอรอล
อืม ซึ่งซึ่งในคนไทยอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสองประเภท mix กันนะทั้งเม็ดเลือดแดงทั้งไขมัน
อ่ารวมๆอืม
นะคอเลสเตอรอลคือสมัยก่อนประเทศบ้านเราไม่ค่อยมีคอเลสเตอรอลนะ
ใช่
ก็คนเอเชียจะไม่ค่อยมีไขคอเลสเตอรอลครับแต่ก่อนจะเป็นฝรั่ง
อืม
ที่มีคอเลสเตอรอลตกตะกอนแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีอาหารดีกินดีฟาสต์ฟู้ดพวกนี้ผมกินเยอะผมกินยอมรับเลยว่าชอบอาหารฟาสต์ฟู้ดคือพ่อเลี้ยงมาแบบนี้ตลอดกินขนมนมเนยตลอดนะครับมันๆนี่กินตลอดก็ก็เลยทำให้เกิดอาการนี้ได้เนาะ
อืม อ่า อืมอืม อืม ส่วนปัจจัยเสี่ยงเนาะก็ส่วนใหญ่จะเกิดในผู้หญิงค่ะในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
อืม อืม อายุประมาณ
ประมาณสี่สิบปีขึ้นไป
เท่าๆผมนี่แหละ
ใช่ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าถ้ามีพ่อแม่ที่เป็น
<laughs> อืม
อ่านิ่วในถุงน้ำดีลูกก็มีโอกาสที่จะเกิดได้ซึ่ง
อืม
ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากพฤติกรรมการกินได้
อืมครับครับ
ค่ะ แล้วก็คนที่เป็นเบาหวานก็มีโอกาสเกิดนิ่วในถุงน้ำดีได้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดได้เจอบ่อยๆก็คือลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว
อืม อืมทำไมถึงลดน้ำหนักอย่างรวดเร็วทำไมถึงเป็นนิ่วได้อะ
อ่า อ่า ลดน้ำหนักแบบที่ส่วนใหญ่เกิดกับคนที่อดอาหาร
ซึ่งจริงๆผมก็เป็นนะช่วงหนึ่งผมผมไปลดน้ำหนักหนักเลยจากแปดสิบเจ็ดนะลงมาเหลืออยู่เจ็ดสิบเจ็ดไม่ใช่สิ
อ่า อ่า จาก อืม ต่ำสุดเจ็ดสิบสี่
อ่าเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าประมาณลดเกือบสิบกว่าโลภายในเวลาแค่ประมาณสามเดือนด้วย
อ๋อ อืม อืม อืม
เร็วมากลดสองเดือนด้วยซ้ำพอมันลดเร็วแบบนั้นมันเกิดอาการอะไรครับ
พอลดเร็วๆปุ๊บไอ้น้ำดีที่เคยผลิตอะค่ะมันก็ไม่ถูกหลั่งออกมาเพราะว่าไม่ค่อยกินอาหาร
อืม อืม
พอไม่กินอาหารปุ๊บน้ำดีมันก็ถูกเก็บไว้พอเก็บไว้นานๆมันก็ตกเป็นตะกอนนิ่วค่ะ
อืมพวกนี้มันก็จะทำให้เกิดการตกค้างแล้วก็นิ่วมันจะใหญ่ขึ้นคือมีช่วงหนึ่งผมก็ไปตรวจเพิ่มนะ
อืม อืม
ปรากฏว่านิ่วมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคือช่วงที่ผมลดน้ำหนักอ่ะจากตอนแรกอยู่ที่ หนึ่งจุดหก หนึ่ง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม เซน
อืม
มันขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดหก เซน
อืม
นะ
ค่ะก็ตอนนั้นไปอดอาหารเช้ากินมื้อเช้ามื้อแรกคือประมาณเที่ยงแล้วบางทีก็เลทไปเป็นบ่ายโมงอย่างนี้ก็มีมันก็เลยกระตุ้นทำให้เกิดอาการด้วยเนาะ
<laughs> เออ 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 อืมอืม
ซึ่งอาการที่เกิดขึ้นก็จะเป็นคล้ายๆคนทั่วๆไปก็จะเป็นคล้ายๆกับคุณบัณฑิตว่ามาก็คือแน่นตรงลิ้นปี่อาจจะไปที่ชายโครงขวา
ครับ อืม
แล้วก็บางทีร้าวไปที่สะบักขวาก็ได้นะคะแล้วก็
อืมมันร้าวไปจริงๆอืมทรมานมากเลยนะปวดแบบทรมานเต็มสิบอะ
อืม ใช่ อืม
ปวดเต็มสิบเลยอืม
แล้วก็ส่วนใหญ่อะจะกินยากระเพาะแล้วไม่ดีขึ้นอาการมันคล้ายกับกระเพาะมากแต่ว่ากินช่วงแรกอาจจะรู้สึกดีขึ้นแต่ว่าพอช่วงหลังๆมันก็จะเอ่อไม่ดีขึ้นไม่ตอบสนองต่อยาเนาะแล้วก็บางทีถ้าเป็นเยอะๆก็คือปวดนานๆเลยนาน
อืม อืม อืม
สี่ถึงหก ชั่วโมงจำครั้งแรกที่ปวดได้ไหมคะที่ว่านอนไม่หลับตั้งแต่
อืม อืมใช่นอนตื่นตอนกลางีคืนมันจะปวดตอนกลางคืนนะครับทรมานตอนกลางคืนมากจนเรารู้รู้สึกกลัวว่าเราเป็นโรคหัวใจอะนะเพราะว่าเหมือนเป็นแบบหัวใจขาดเลือดเนาะประมาณนั้นอืม
ก่ อืม อืม ใช่ปวดนาน สี่ถึงหก ชั่วโมงเลย
ใช่ใช่ใช่ปวดสี่ถึงหกชั่วโมงตัดนิดนึงนี่คือถุงน้ำดีถุงน้ำดีมันอยู่ใกล้ตับเนาะอยู่ใกล้ตับแล้วก็อ่าจะรับน้ำดีแล้วก็อยู่ใกล้กับลำไส้นะทีนี้ถุงมันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะ
ค่ะ
ตัวตัวนิ่วอ่ะมันจะอยู่แบบนี้ ของผมนะแล้วก็ตัวนี้มันจะตันอยู่อย่างนี้ นะครับ มีอยู่สองตัวพอผ่าเข้าไปลืมบอกนะครับแล้วมันใหญ่กว่าปกติคือมันประมาณสัก เกือบสามเซนน่ะผมวัดความยาวมันอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีตัวหนึ่งอุดอยู่อย่างนี้ พอมันอุดแบบนี้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตัวตัว ถุงน้ำดีน่ะมันน้ำอ่ะมันไม่สามารถจะเข้ามาในนี้ได้นะหมอบอกว่าในนี้มีแต่น้ำใสๆไม่ใช่น้ำดีเลยนะครับแล้วก็ตัวนิ่วมันอุดอยู่สองก้อนก้อนหนึ่งคืออุดตรงท่อเลยนะมันจะทำให้เราเกิดภาวะตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเมย์เล่าให้ฟังว่าภาวะตาเหลืองเป็นยังไงน้ำดีมันไม่มันไม่สามารถจะหลั่งได้มันก็เลยทำให้เกิดการหดตัวของท่อของตัวท่อน้ำอ่าของตัวน้ำดีอะเนาะมันหดตัวมากๆมันบีบตัวมากมันเหมือนทำให้ลำไส้เราเคลื่อนตลอดเวลาแล้วก็ถ่ายถ่ายเหลวบ้างถ่ายปกติบ้างพอดีมีคนถามนะผมเลยอธิบายให้ฟังที่มันปวดท้องแบบนี้แล้วมันรักษาไม่หายเพราะว่าตัวนี้มันเกิดการอักเสบที่ตัวถุงน้ำดีเลยครับมันก็เลยทำให้ปวดมากขึ้นพวกนี้เนาะอ่ะเอาตัวนิ่วมาให้ดู นี่นิ่วอ่า
อันนี้เหมือนมัน <laughs> แปลสภาพ
มันเริ่มสลายไปแล้วเริ่มสลายไปแล้วแปรสภาพไปแล้วอันนี้
อันนี้ก้อนนี้ที่อัลตราซาวด์ตอนแรกเหมือนไม่เจอ
ก้อนใหญ่ ใช่ตัวนี้ตัวนี้คือก้อนเนี่ยถือไว้ก่อนนะ
มัน มันไปอุดอยู่ที่ตรงขั้วพอดี
อืม คือคุณหมอก็มาวาดรูปให้ดูนะประมาณนี้ เอาใหม่นะแบบนี้อันนี้ทางเดินมันเนาะ นี่ทางเดินมันเป็นอย่างนี้แล้วนี่ถุงมันถุงมันเป็นอย่างนี้เวลาเขาผ่าเข้าไปเขาเอาถุงมาช้อนข้างใต้ แต่ว่าไอ้ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อยู่ในนี้ มีไอ้ตัวเล็กอยู่ตรงนี้ไอ้ตัวนี้แหละมันอุดพอมันอุดเสร็จปุ๊บน้ำดีเขาถุงน้ำดีเขามีหน้าที่คือบีบให้น้ำดีมันไหลกลับเข้าไปเพื่อจะไปย่อยไขมันใช่ไหมเพื่อไปไปไปผสมกับไขมันให้มันแบบตีไขมันให้แตกอะประเด็นคือมันไม่ออกพอมันไม่ออกไอ้นี่ก็บีบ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 ใหญ่เลยแล้วก็ทำให้เกิด reflex ในลำไส้เราแล้วมันก็เกิดเขาเรียก colic เหมือนเหมือนเป็นเด็กอะเนาะมันมันบีบตัวแล้วก็จะทำให้เราปวดตลอดเวลานะปวดนานนะปวดเนี่ยสี่ถึงหกชั่วโมง
อืม
แล้วกินยาคะไอ ขับลมกินอะไรไม่ได้เกิดอะไรดีขึ้นเลย
อืม ไปฉีดยากระเพาะก็ไม่ดีขึ้นเนาะตอนนั้น
เออ เออไปฉีดยาฉีดยาแล้วก็เดินออกจากโรงพยาบาลแบบงงๆว่าเหมือนยังไม่หายเลยทำไมปล่อยกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคงต้องผ่าแล้วนะฮะโอเค
อืม อาการรุนแรงก็อย่างที่บอกก็คือปวดไม่หายสักทีบางคนก็มีไข้ร่วมด้วยแล้วก็
อืม อืม
มีตัวเหลืองตาเหลืองเนื่องจากว่าไอ้ตัวสารบิลิรูบินนะคะสารเหลืองในร่างกายมันมันหาทางออกไม่ได้ประมาณนั้นมันก็เลยออกมาตามผิวหนังตามตาขาวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับอืม อืมการรักษาเนาะ
อืม
อ่าต่อไปการรักษาการรักษานี่จริงๆมันจะมีสมัยก่อนเขามีแบบการส่องกล้องเข้าไปไปเอาเอามันออกเลยนะแต่ผมไปไปศึกษามาแล้วว่าการส่องกล้องเข้าไปมีโอกาสทำให้เกิดการอักเสบของตัวท่อน้ำดีอ่ะแล้วมันเกิดโอกาสที่ให้เกิดแผลเกิดแผลก็เกิดการอักเสบจริงๆผมเคยคุยกับคุณหมอศัลยกรรมอีกท่านหนึ่งก็เขาไม่อยากให้มันปวดบ่อยๆเนาะมันอาจจะเหนี่ยวนำทำให้เกิดมะเร็งในอนาคตได้แล้วก็เคลียร์ได้แต่ว่าตามงานวิจัยมันยังไม่ได้ยืนยันว่าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีจะทำให้เกิดมะเร็งนะครับไม่ต้องกังวลขนาดนั้นคือถ้าไม่มีอาการก็ไม่เป็นไรแต่พอดีผมมีอาการร่วมด้วยมีปวดท้องมีแน่นท้องเราก็เลยไม่อยากจะมาวิตกกังวลตรงนี้เราก็เลยเคลียร์โดยการผ่าออกไปเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าช่วงถ้ามันอักเสบมากๆถ้าใครที่เคยผ่ากระเพาะมาแล้วผ่าไส้ติ่งมาแล้วโอกาสที่ส่องกล้องก็จะน้อยลงเพราะว่ามันอาจจะมีผังผืดในช่องท้องพอมีผังผืดในช่องท้องการส่องกล้องจะยากขึ้นต้องให้คุณหมอเป็นคนประเมินเนาะก็อาจจะต้องเป็นการเปิดแผลใหญ่ประมาณสักห้าเซนถึงสิบเซนนะใต้ชายโครงแต่ของผมจะไม่มีไม่
อืม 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 ขอดูแผลด้วย
จะโชว์เหรอ่ะโอ้แผลมันยังไม่ค่อยสวยครับเดี๋ยวเอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้แผลสวยก่อนตอนนี้มันยังดำๆอยู่เลยมันตกสะเก็ดอยู่
<laughs> โอเคเดี๋ยวรอแผล สวยๆก่อนนะ <laughs> โอเค
นะเออ
ค่ะก็
อันนั้นดูเป็นตัวปัตเตอร์ไปก่อน
อือหือ
เออ
ก็หลายๆคนก็ถามมาบอกว่าถ้ามันถ้าเจอนิ่วแต่ว่าไม่ได้มีอาการอะไรจำเป็นต้องเอาออกไหม
อ่าจริงๆไม่มีอาการเขาเขาไม่ได้แนะนำให้เอาออกแต่ว่าถ้าเผื่อมันเกินสามเซนเกินสามเซนขึ้นไปนะควรจะเอาออกคุณหมอวัดให้ผมอ่ะตอนเช้าบอกว่าไม่ถึง
อืม
หนึ่งจุดหก เซนเองนะแต่ผ่ามานี่ยาว
เออ
<laughs> มันยาวมันยาว
เพราะว่าเหมือนมัน
มันใหญ่
อืมเคย
มันใหญ่กว่าที่ที่ผมหมอคิดไว้แล้วก็ไม่เจอตัวตัวที่อยู่นี่ด้วยครับตอนตอนอยู่ตรงขั้วเนี่ยตัวเนี้ย
อยู่ตรงขั้วมันมองไม่เห็น
สำคัญไอ้ตัวตัวที่แกเจอตัวที่หมอเจอคืออยู่ในนี้
น่าจะเป็นไอ้ตัวใหญ่ อืม
ไอ้ตัวใหญ่แต่ไอ้ตัวที่อยู่ที่ที่ขั้วมันไม่เห็นแต่ไอ้ตัวขั้วนี่คือตัวอัดไม่ให้น้ำดีกลับเข้าไปมันก็เลยทำให้ปวดเนาะ
อืม อื ม โอเคค่ะตะกี้พูดประเด็นเรื่องอ่าเรื่องถุงน้ำดีก็น่าจะประมาณนี้เนาะนิ่วในถุงน้ำดี
อืม อืม อ่า อืม
ค่ะอ่าทีนี้ตะกี้แอบแอบเห็นเรื่อง ไอเอฟ
ว่า
ที่เราเปิดประเด็นไป <laughs> เขาถามว่า
ไอ เอฟ
ไอ เอฟ ทำให้เกิดเอ่อนิ่วในถุงน้ำดีจริงหรือเปล่ามันก็ไม่ได้สัมพันธ์กันชัดเจนแค่ว่าเอ่อแต่ละคนอ่ะจะทนกับ
ไม่หรอก ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยว
คือแบบแล้วแต่เนาะแล้วแต่คนบางคน ไอ เอฟ อะก็โอเคมันขึ้นกับการเลือกช่วงเวลาด้วยแหละ
ครับ
ตัวเองอ่ะก็เคยทำ ไอ เอฟ ตอนเช้าก็คือไม่กินข้าวเช้ากินอีกทีตอนเที่ยงอันนี้ก็เกือบตายเหมือนกันเพราะว่า
อืม
ตอนเช้าทำงานที่มันแบบทั้งเครียดทั้งยุ่งแล้วก็ อะไรต่างๆมากมายแล้วก็ใช้แรงเยอะด้วยในการที่ต้องจ่ายยาในการที่ต้องคุยกับคนไข้แล้วมันทำให้อารมณ์เหวี่ยงด้วยจริงๆมันทรมานมากทำไปอยู่ประมาณสามวันก็เลิกทีนี้คุณบัณฑิตไม่รู้คิดยังไงช่วงนั้นก็มาทำ
อืม คือคือ
อีก
I I F ไอ เอฟ ที่ผมพูดถึงแล้วผมจะไม่ทำนี่ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ทำ
อ่ะ
ไอ เอฟ นะหมายถึงจะไม่ทำ ไอ เอฟ แบบที่เคยทำแล้ว
อืม
ก็คือตอนนั้น ไอ เอฟ ครั้งเดียวคือกินข้าวมื้อเดียวอ่ะประมาณสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเองแล้วแล้วเราก็เราก็ไม่กินเลยกินเป็นกาแฟกินเป็นน้ำที่มันไม่ไม่มีน้ำหวานน่ะที่ไม่ไม่ทำให้อินซูลินหลั่งออกมาแต่ถ้าถ้าจะให้ทำ
อืม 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 อืม
ไอ เอฟ ต่อเนาะเขาก็จะให้กินอยู่สองมื้อมื้อหนึ่งคือมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งคือมื้อเที่ยงนะฮะมื้อเย็นอาจจะกินอะไรที่มันแบบลดลงมาหน่อยเบาลงมาหน่อยจะไม่กินเยอะอย่างนั้นอย่างนั้นน่ะได้แต่ว่าถ้าเป็น
อืม อืม อืม
ไอ เอฟ หนึ่ง หนึ่งต่อยี่สิบสามอะไรเงี้ยโนไม่ทำนะ
อืม
หนึ่งชั่วโมงยี่สิบสามก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่า
ใช่ใช่
ไอ เอฟ ช่วยลดน้ำหนักช่วยเบาหวานได้ดีไหมดีนะครับช่วยได้อยู่แต่ว่า
อ่า มันต้องเลือกไลฟ์สไตล์
อืมแต่ว่าต้องต้องต้องแบบว่าต้องดูดูว่าให้มันเหมาะกับเราอะเนาะอืม
อืม ค่ะ ใช่แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันขึ้นกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนค่ะ
อืม อืมอืม
ด้วยว่างานถ้าเป็นทางด้านสาธารณสุขอ่ะมันตอนเช้ามันมันทั้งเครียดทั้งอะไรต่างๆมากมายมันมันก็อาจจะลำบากอยู่
อืม ครับ
ค่ะมันทรมานร่างกาย
นะเนาะก็จะประมาณนี้เนาะของของนิ่วในถุงน้ำดีคือมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนแล้วก็ถ้ามันไม่มีอาการปวดก็สามารถจะอยู่กับมันได้ไครทีเรียข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดก็คือถ้ามีอาการปวดบ่อยๆรักษาไม่หายแล้วก็ตัวนิ่วมันใหญ่เกินสามเซนเขาก็จะให้แนะนำให้ผ่าครับแต่ถามว่ามันทำให้เกิดมะเร็งเกิดอะไรมันก็ไม่มีงานวิจัยมันอยู่
ใช่ อืม
ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ทำให้เกิดแต่ว่าเพื่อความสบายใจหรือว่าไม่มารำคาญแบบผมอย่างเงี้ยมันก็ก็ผ่าได้นะครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.